สวัสดีค่ะทุกๆคนดูนะคะ หิมะตกอย่างมากเลยค่ะ ดูค่ะ ตกเป็นสายเลยนะคะ หิมะตก ตกแรงมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะทุกคนตกแรงมากเลยค่ะ หิมะนะคะ วันนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ ตกเป็นฝอยเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ หนาวค่ะ อากาศ-1ไม่ใช่ค่ะ1องศานะคะ แต่ว่ามันความรู้สึกเหมือน-3องศานะคะ ดูค่ะ ดูข้างนอกนะคะ ตกแรงมากเลยค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าทางเหนือน่าจะตกเยอะนะคะ ทางเหนือ มีพายุหรืออะไรเข้านี่แหละค่ะ ดูนะคะ อาทิตย์ที่แล้วอากาศดีนะคะ อากาศกำลังเริ่มดี แต่ตอนนี้หิมะมาแล้วค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ตกแป๊บเดียวก็ขาวแล้วนะคะ ดูค่ะ ตกเป็นสายเป็นสายเลยนะคะ ดูค่ะ ตรงนี้เห็นเป็นสายเป็นสายเลยนะคะเนี่ย ดูนะคะ เริ่มจะขาวขึ้นแล้วค่ะ ดูค่ะ นี่ นี่ค่ะ วันนี้มีหิมะนิดหน่อยนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ ดูนาง <laughs> นางก็ออกมาเล่นนะคะ วันนี้-2องศานะคะ-2แต่ว่าในพยากรณ์เขาบอกว่ารู้สึกเหมือน-6องศานะคะ นี่ค่ะ <laughs> นางก็จะเล่นที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็มีหิมะอยู่นิดหน่อยพอได้เล่นนะคะ เดี๋ยวเราออกมาเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็มาถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปให้อาหารไก่ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่ายเรียบร้อย ไปค่ะ เราไปเดินดูกันต่อ นางก็เล่นไปทั่วอีกแล้วค่ะ
น้ำแข็งนะคะ
น้ำแข็ง โอเค ไปค่ะ บ้านกระจกนะคะ สภาพบ้านกระจกเรา <laughs> ดูค่ะ นี่ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เบลล่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย